สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเบิร์ดครับวันนี้เราจะมาทำความสะอาดชิ้นส่วนเครื่องยนต์ให้ได้ชมกันนะครับจากเครื่องทั้งหมดที่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องนี้นะครับถือว่าทั้งสี่เครื่องนี้เทคโนโลยีค่อนข้างจัดเต็มนะครับแต่มีอยู่ตัวหนึ่งครับที่เทคโนโลยีอาจจะต่ำที่สุดในกลุ่มนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าเครื่อง B ทู นะฮะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดชิ้นส่วนเครื่องยนต์ด้วยเจ้าเครื่อง B ทู นี้กันนะครับในเทคโนโลยีที่ต่ำที่สุดที่เรามีนะครับดูที่ว่าประสิทธิภาพของเครื่องตัวนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมกัน อันนี้เรียกว่าเสื้อสูบครับอันนี้เรียกว่าฝาสูบนะครับเป็นเครื่องสองจังหวะดังนั้นฝาสูบจะค่อนข้างเล็กและไม่มีกลไกอะไรมากนะครับ ชิ้นนี้ผ่านการทำ powder coat มาเห็นนะครับหรือถ้าไม่ใช่ powder coat อาจจะเป็นกระบวนการทำสีในรูปแบบอื่นนะครับอันนี้น่าจะเป็น standard จากโรงงานเลยนะครับก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้ เราจำเป็นต้องเคลียร์ผิวของชิ้นงานตัวนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือเราจะทำการเอาสีออกนะครับวิธีการเอาสีออกของ B-vapor นะครับจะมีอยู่สองวิธีด้วยกัน หนึ่งครับคือวิธีการเอาสีออกด้วยการใช้น้ำยาลอกสีนะครับ วิธีที่สองครับวิธีที่สองนะครับเอาสีออกเนี่ยด้วยการใช้ตัวขัดผิวชนิดพิเศษของเรานะครับ นี่คืองานที่ผ่านการเคลียร์ผิวมาแล้วนะครับเนี่ยเราเอาสีอะไรออกหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดเครื่องเจ้า B ทู นี่ครับแล้วเอาชิ้นงานใส่เข้าไปข้างในกันนะฮะ นี่คือชิ้นงานที่ผ่านการทำความสะอาดด้วยเจ้าเครื่อง B ทู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาชมใกล้ๆได้เลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำความสะอาดชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับด้วยระบบ Vapor Blasting รุ่น B ทู นะครับโอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะครับดูซิว่าเราจะมาทำอะไรให้ได้ชมกันอีกนะครับแล้วพบกันในครั้งต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Depot on the beat.